ค่ะจริงๆก็ต้องย้อนสั้นๆก่อนละกันนะคะ ชื่อเทียนประกายดาวพฤกษาเกษมสุขนะคะ ตอนนี้ทำงานอยู่มูลนิธิผสานวัฒนธรรมนะคะ หรือว่า ซี อาร์ ซี เอฟ ย่อมาจาก Cross Cultural Foundation นะคะ องค์กรเราก็เป็น อ่า เอ็น จี โอ ด้านสิทธิมนุษยชน แล้วก็ทำในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่เราเรียกว่าความรุนแรงโดยรัฐนะคะ การทรมาน อุ้มหาย แล้วก็การปฏิบัติอย่างไร้มนุษยธรรมไปจนถึงรูปแบบอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการสังหารนอกกระบวนการยุติธรรมที่ในทั่วไปเรามักจะเรียกกันว่าวิสามัญฆาตกรรมอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นล้วนเป็นความรุนแรงในรูปแบบต่างๆที่กระทำโดยเจ้าหน้าที่รัฐ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมอีกทีค่ะ
อืม
อืม
ได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้คุณเทียนมีเรื่องที่จะมาแชร์ให้กับพวกเราฟังเนาะซึ่งเป็นเรื่องของตัวเองด้วยนะคะ ก็ในช่วงสุดท้ายนี้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะไมค์ก็ขออนุญาตส่งต่อเวทีให้กับคุณเทียนได้พูดคุยกับทุกท่านต่อไปค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
โอเค ขอบคุณทางพิธีกรคุณหมายแล้วก็คุณอู๋ด้วยนะคะ วันนี้ก็ อีกทีหนึ่งเทียนประกายดาวพฤกษาเกษมสุขนะคะ นามสกุลก็อาจจะคุ้นๆหูอยู่บ้าง แต่ก็วันนี้มาในหลายๆหมวกหลายๆรูปแบบเรื่องเล่าเลย ก็ก่อนที่จะไปสู่เรื่องของเทียนเองนะคะ อยากจะขอพูดถึงสองคอนเซปต์ที่ได้รับมอบมาก็คือมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนาะ คนที่พูดคำนี้ก็นายกของเรานั่นเองมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนที่เขาพูดเขานึกถึงเรื่องอะไร แต่ว่าพูดถึงคำว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีสำหรับเทียนแล้วเนี่ยอยากจะ ขอย้อนไปเล่าเรื่องที่เทียนรู้สึกว่าเกียรติกับศักดิ์ศรีของเราเนี่ยมัน ถูกพรากหรือถูกละเมิดหรือถูกลิดรอนไปมากที่สุดเนาะ เข้าเรื่องเลยก็คืออยากจะย้อนไปถึงเหตุการณ์ช่วงรัฐประหารปีห้าเจ็ดนะคะ ว่าตอนนั้นทุกคนทำอะไรกันอยู่ลองนึกย้อนกันไปนะคะ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตอนนั้นทุกคนทำอะไรกัน อาจจะฟังข่าวอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ ของเทียนก็คล้ายๆกันนะคะ ในตอนนั้นเนี่ย เราก็เป็นครอบครัวทั่วไปปกติฟังข่าวก็ตกใจบ้างเล็กน้อย รู้มาว่ามีการประกาศกฎอัยการศึก แล้วก็มีปัญหาอะไรต่างๆ มีเรื่องของการประกาศคำสั่งคสช.เรียกคนไปปรับทัศนคตินะคะ แล้วก็หลังจากวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สามวัน วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ บางคนอายุยังน้อยอาจจะยังนึกภาพไม่ออก แต่ว่าลองนึกตามเทียนก็ได้ค่ะ วันนั้นเนี่ย วันที่ ยี่สิบห้า เทียนแล้วก็แม่ออกไปซื้อข้าวซื้อของกินที่ตลาดตามปกตินะคะ แล้วก็ เราก็ยังคุยกันทั่วไปยังไม่ได้รู้สึกว่ากังวลหรือว่ากลัวจะมีภัยมาถึงตัวเองอะไร ในช่วงนั้นเพื่อนๆพวกเราหลายคนเนี่ยก็มีการพูดคุยเรื่องของการ ลี้ภัยไปบ้างแล้วเนาะ หลายๆคนก็ออกไปก่อนหน้านี้ หรือบางคนก็กำลังเตรียมตัว แต่ว่าส่วนของบ้านเทียนเนี่ย ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าพื้นหลัง บ้านเทียนก็มีคุณพ่อเนาะค่ะ คุณสมยศพฤกษาเกษมสุข ซึ่งเขาก็เป็นนักกิจกรรมเป็นนักเคลื่อนไหวด้านประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน สิทธิแรงงาน แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ ตอนนั้นคุณพ่อถูกจำคุกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ ก็สี่กว่าปีแล้ว เรารู้สึกว่า บ้านเรามีคนเสียสละออกไปถูกจำคุกหนึ่งคนแล้ว เขาคงจะไม่ใจร้ายหรือมาทำอะไรเราเพิ่มเติม แต่ว่าในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ เทียนกลับมานั่งรถกลับมาจากตลาดกับแม่ เรามองเข้าไปเป็นซอยนะคะ เข้าไปในหมู่บ้าน หมู่บ้านริมสวนดอนเมือง เรามองจาก สองร้อย เมตรเห็นแล้วมีเจ้าหน้าที่ใส่ชุดเขียวๆ เป็นเจ้าหน้าที่ทหาร เดินอยู่ข้างในหมู่บ้าน เราตอนนั้นก็ยังขำๆคุยกับแม่นะคะ ว่าแบบ เอ๊ะ เขามาหาใครมาบ้านไหน ก็ยังแบบชิลมากอยู่จนกระทั่ง เข้าหมู่บ้านไปประตูรั้วเปิด อ่าเลี้ยวเข้าไปมีคนมีทหาร มีนอกเครื่องแบบ มีรถทหารด้วยคันหนึ่ง อยู่หน้าบ้านเรา โอเค เอ๊ะ เขามาบ้านเรามาทำอะไร พ่อเราก็อยู่ในคุก ไม่ไม่เข้าใจยังแปลกใจอยู่เลยค่ะ แต่ว่าก็ยังใจดีสู้เสือ แล้วก็ลงไปพูดคุยแม่ก็เป็นคนคุยกับเจ้าหน้าที่เป็นหลัก เขาก็บอกว่ามาขอค้นบ้าน ก็ยังไม่เข้าใจว่าค้นเรื่องอะไร เพราะว่าส่วนตัวเทียนเองก็ไม่ได้เป็นนักกิจกรรมนะคะ ตอนนั้นอายุประมาณ สิบแปด ปี สิบเก้า ปีกำลังจะเข้าปีหนึ่งอะค่ะ ปิดเทอมอยู่ อาจจะเป็นพี่เราหรือเปล่า แต่พี่เราก็เป็นนักเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ที่มอทอยังไม่ได้ทำอะไรที่เอ่อ เรียกว่าสมควรจะต้องมีทหารมาหาถึงบ้านนะคะ ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไร ทีนี้ระหว่างที่เขากำลังค้นบ้าน ก็เจ้าหน้าที่ก็เอาเสื้อแดงเก่าของพ่อเนาะ นปช เอากางเกงในสีแดงก็เอามากางแผ่อยู่ในบ้านนะคะ แต่ว่าเราก็เห็นเจ้าหน้าที่คนนึงถือเอกสารแบบนี้แหละค่ะ แล้วทีนี้ที่หน้าเอกสารเป็นหน้าเพจกูต้องได้สิบล้านจากทักษิณแน่ๆ ซึ่งเรารู้แล้ว ว่าใครเป็นคนที่ทำเพจนั้น และเขามาเพื่อเหตุอะไร เพจนั้นนะคะ สมัยนั้นทำในเรื่องของการเปิดโปงข้อมูลของกองทัพเนาะ ในเรื่องคอร์รัปชัน เรื่องของการใช้งบประมาณอะไรต่างๆ ซึ่งคนที่เป็นแอดมินเพจนั้นนะคะ คือพี่ต้าวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ตอนนั้นพี่ต้ากับเทียนคบหาดูใจกันอยู่ แล้วพี่ต้าก็มาอาศัยอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละ แล้วก็ใช้ Wi-Fi โดยที่ไม่ได้รู้ว่ามันจะสาวมาถึง ไอ พี address ของที่บ้านนะคะ ระหว่างที่เราใช้เวลาประมาณหลายชั่วโมงอยู่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง พี่ต้าก็ตัดสินใจเลยค่ะว่าณตอนนี้ ไม่ปลอดภัยแล้ว จริงๆเรามีความรู้สึกนี้อยู่บ้างมาตลอดอยู่แล้วนะคะ อยู่ภายใต้ในเมืองไทย ก็เลยเตรียมกระเป๋าที่มีพาสปอร์ตกับ iPad แล้วก็อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเป็นเหมือนถุงลี้ภัยของเขาเองอย่างเงี้ยค่ะ เขาตัดสินใจณวินาทีนั้นว่าต้องไปแล้ว แล้วเขาก็กระโดดข้าม รั้วกำแพงบ้านนะคะ ไปที่วัด ซึ่งบ้านอยู่ข้างวัดนะคะ เป็นพระกระโดดกำแพงเลยทีเดียว เรื่องมันตอนนั้นมันเร็วมาก เราก็อาจจะรู้สึกขำๆ แต่ว่าพอเจ้าหน้าที่เขารู้แล้วว่ามีคนหายไปคนหนึ่ง จากที่ตอนแรกมีแม่มีเทียนมีพี่ต้า อ่ะ คนนั้นเป็นตัวการแน่นอน เขาก็เลยจากที่จะไม่เอาเทียนไป เพราะว่าเทียนเป็นเยาวชนอยู่อายุสิบแปดอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยเอาเทียนไปด้วย อ้าว แฟนเธอหายเหรอ ไปด้วยกันให้หมดนี่แหละ แล้วเขาก็พาพี่ชายที่ตอนนั้นอยู่ข้างนอกแบบเรียกไปที่ ตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาจะพาเราไปไหน แต่เขาก็ให้เราทุกคนขึ้นรถ ไปกับเขา แม่ก็พยายามถามว่าจะพาไปที่ไหนไปทำอะไร เขาก็ไม่ได้บอกมากมายอะไรนะคะ แล้วก็ไปถึงสถานที่ที่หนึ่ง ทุกวันนี้เทียนยังจำสถานที่ไม่ได้เลยด้วยซ้ำค่ะ เพราะเขาไม่ได้บอกชัดว่าเขาจะพาไปที่ไหน เขาก็สอบพวกเราแยก เอาพวกเราไปซักถามกันอยู่ ของเทียนน่าจะประมาณ สามสี่ ชั่วโมงติดกันอย่างเงี้ยค่ะ กับแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วย ตอนนั้นไม่เข้าใจอะไรเลยค่ะ ไม่ได้คุยกับแม่ด้วยว่าเขาพาเทียนไปทำไม เขาจะถามอะไรเรา รู้สึกแปลกมากโกรธ แล้วก็จำได้ว่าร้องไห้ตลอดเลยว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้น แล้วก็เป็นห่วงพี่ตาด้วยที่พอเขากระโดดข้ามกำแพงไปแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลย เขายึดโทรศัพท์เครื่องมือสื่อสารทั้งไปหมด ทั้งบ้านนะคะ ไม่มีใครสามารถติดต่ออะไรใครได้อีกเลยนะตอนนั้นค่ะ ผ่านมาหนึ่งคืนเขาก็ปล่อยเราออกมา จนถึงตอนนี้เพิ่งมารู้ว่ามีบางคนไปประท้วงให้เราด้วยนะคะ บางคนก็อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นร่วมกับเทียน แต่ว่าเทียนไม่รู้เพราะว่าเราติดต่ออะไรกับใครไม่ได้นะคะ จนกระทั่งกลับมาถึงบ้านถึงเพิ่งตระหนักรู้เนี่ยแหละค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน ทำให้เรารู้สึกไม่ดีเอาซะเลย ทั้งร้องห่มร้องไห้นอนไม่หลับแม่บอกให้ไปนอนพักผ่อนก่อนแล้วค่อยคิดว่าเอาไงต่อ ก็ทำไม่ได้นะคะ เป็นห่วงพี่ตามาก แล้ววันนั้นก็เป็น วันสุดท้ายที่เทียนคุยกับพี่ต้าในผืนแผ่นดินไทยนะคะ เรื่องมันก็เศร้าสักนิดหน่อย แต่ว่าอยากจะ มาในช่วงที่เทียนเพิ่งมาทำความเข้าใจอย่างชัดเจนในสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่เรียกว่าการควบคุมตัวค่ะ แม้ว่าทหารจะเรียกว่าการปรับทัศนคติ เขาจะใช้คำอะไรก็ตามแต่มันคือการควบคุมตัวค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มันเป็นการควบคุมตัวโดยพลการ ซึ่งในทางหลักการสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศมันถือว่าผิดทุกหลักค่ะ เป็นการควบคุมตัวที่เขา ไม่ได้ตั้งข้อหาเรา คือเราไม่ได้ผิดอะไร แล้วเขาจะเอาตัวเราไปได้ยังไง การควบคุมตัวหมายถึงว่าเราไม่สามารถออกจากที่ตรงนั้นได้ด้วยด้วยตัวเองนะคะ เทียนไม่สามารถบอกเจ้าหน้าที่ว่าขอโทษนะคะ ง่วงแล้วขอกลับบ้านไปนอนค่ะ ทำแบบนั้นไม่ได้เขาไม่ปล่อยค่ะ เทียนไม่สามารถติดต่อเพื่อนคนข้างนอก หรือว่าทนายความเพื่อให้เข้ามาให้คำปรึกษาด้านกฎหมายกับเทียนได้นะคะ ถ้าเกิดคืนนั้นเขาตัดสินว่าแบบเอ้ยเด็กคนนี้มันพูดจาอะไรไม่ดี ฉันจะ ตั้งข้อหาเธอแล้วดำเนินคดีเธอทุกอย่างก็เรียบร้อยเทียนไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนั้นค่ะอายุสิบแปด ไม่มีการตรวจร่างกายโดยแพทย์นะคะ การตรวจร่างกายโดยแพทย์จริงๆจะต้องทำเพื่อที่จะยืนยันว่าเราไม่ถูกทำร้ายร่างกาย ไม่ถูกทรมานนะคะ ไม่มีค่ะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นงงๆมาก แล้วทุกวันนี้เทียนยังสงสัยอยู่เลยว่ามีคนอีกกี่คนที่โดนกระทำแบบนั้น แล้วเขาไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำมันผิด นะคะคำถามของเวทีนี้ก็คือเกียรติและศักดิ์ศรี เกียรติและศักดิ์ศรีของเราอยู่ตรงไหนในช่วงเวลารัฐประหาร ในช่วงเวลาก่อนหน้านั้น ในช่วงการสลายชุมนุม ห้าสาม หรือในเหตุการณ์อื่นๆ การสลายการชุมนุมตากใบ เขาทำแบบนี้กับเราได้ยังไงคะ มันมีคำนี้อยู่ในพจนานุกรมของเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า สำหรับบางคนที่ เอ่อเท่าที่ดูอาจจะยังไม่ไม่รู้จักคำว่าปรับทัศนคติ หรือว่าตอนรัฐประหารเราไม่ได้แชร์ความรู้สึกแบบรุนแรงนี้ร่วมนะคะ ทุกวันมันไม่ได้ไกลตัวขนาดนั้นค่ะ แม้ว่ามันจะผ่านมาเป็นสิบปีแล้วสำหรับเทียน แต่ทุกวันนี้มันยังเกิดขึ้น โดยเฉพาะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ที่มีการใช้กฎกฎหมายพิเศษ รวมถึงกฎอัยการศึกที่ตอนนั้นในช่วงรัฐประหารใช้กันทั่วประเทศนะคะ แต่ที่ภาคใต้กฎอัยการศึกอยู่กับเขามาเกือบยี่สิบปีแล้วนะคะ เขามีความเสี่ยงที่จะโดนเจ้าเจ้าหน้าที่มาจอดรถปิดล้อมหน้าบ้านเหมือนเทียนทุกๆวัน เพราะฉะนั้น เกียรติและศักดิ์ศรี ที่เป็นคำพูดของนายกนะคะ สามจังหวัด กฎหมายพิเศษ อันนี้รวมถึงตามบริเวณชายแดนด้วยนะคะ ที่บังคับใช้กฎอัยการศึกเช่นเช่นกัน มี มีพื้นที่เหล่านี้อยู่ในคำว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีด้วยไหมคะ ค่ะ กลับมาที่คำว่าเกียรติและศักดิ์ศรีเน้นอีกครั้งนะคะคำนี้ใน ทางสิทธิมนุษยชนเรามักจะพูดว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะคำนี้หมายความว่าไง เทียนคิดว่าหลายคนอาจน่าจะคิดว่ามันยากเพราะว่าเราไม่ค่อยได้รับเกียรติได้รับศักดิ์ศรีจากเจ้าหน้าที่รัฐกับเราเท่าไหร่แต่ว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีอยู่กับตัวเรา มันมีกับเรามาตั้งแต่เกิดและไม่ใช่แค่เฉพาะคนไทยกับคนทุกคนบนโลก นะคะเพราะฉะนั้น ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คือรากฐานของทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่ความเป็นคน การออกกฎหมาย เจ้าหน้าที่รัฐหรือว่ารัฐบาลไทยนะคะในฐานะผู้ให้สิทธิ์หรือว่า duty bearer นะคะมีหน้าที่ในการออกกฎหมายให้สอดคล้องกับศักดิ์ศรีเพื่อเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ดำรงไว้ถึงความสิทธิมนุษยชนของพวกเราทุกคนนะคะทีนี้ถามว่า มีความก้าวหน้าในหลักการนี้บ้างไหมตั้งแต่เทียนโตขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ต้องยอมรับว่ามีนะคะทุกวันนี้เจ้าหน้าที่รัฐจะไม่สามารถควบควบคุมตัวเทียนหรือคนอื่นๆหรือใครก็ตามนะคะโดยที่ไม่ให้สิทธิในการพบทนายอันนี้พื้นฐานแต่นอกจากนี้เขาจะต้องมีการบันทึกภาพและเสียงนะคะมีการแจ้งหน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่ผู้มีอำนาจจับกุมนะคะคืออัยการและฝ่ายปกครองนะคะเขาต้องบันทึกข้อมูลผู้ถูกจับกุมอย่างละเอียดนะคะเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราจะไม่หายไปในห้วงเวลาใดในห้วงเวลาหนึ่ง ทุกอย่างเหล่านี้เพิ่งมีมาในกฎหมายใหม่นะคะพรบทรมานและอุ้มหายเรียกแบบสั้นๆนะคะเพิ่งบังคับใช้เมื่อปี หกหกนี้เองนะคะ แต่ถามว่าทุกวันนี้เนี่ย ยังมีปัญหาอยู่ไหมทุกคนน่าจะได้ยินข่าวล่าสุดเรื่องตำรวจแล้วก็ที่ไปลุมกระทืบคน โดยมิชอบใช่ไหมคะอันนี้ก็ผิดพรบทรมานอุ้มหายนะคะจะเห็นว่ามีกฎหมาย ไม่ได้ห้ามไม่ได้ช่วยให้เขาเลิกปฏิบัติในทางไม่ชอบนะคะ เกียรติและศักดิ์ศรีไม่มีอยู่ใน พจนานุกรมของเขาค่ะ ขออนุญาตอ่านโพยนะคะรู้สึกจะไปเรื่อย ทีนี้เนี่ยช่องว่างที่มันมีอยู่ในทางปฏิบัติ แม้ว่าจะมีกฎหมายมากมายในปวิอาญามีพรบทรมานอุ้มหาย ในทางรัฐธรรมนูญของเรานะคะ มาตรา ยี่สิบแปด ขอไปค่ะ จะมีอยู่หนึ่งมาตราที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเหล่านี้โดยเฉพาะนะคะ ก็คือมาตรา ยี่สิบแปด เชิญป้ายค่ะ โดยสรุปมาตรานี้เกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกายนะคะ ก่อนที่จะลงลึกในประเด็นมาตรา ยี่สิบแปด ให้ทุกคนถามตัวเองนะคะว่าชีวิตและร่างกายเป็นของเราจริงหรือเปล่า จากเรื่องเล่าของเทียนก็เทียนบอกว่าของเทียนมันโดนพรากไปแล้วครั้งหนึ่ง จากเทียนรักเอง คนที่ถูกจำคุกเพียงเพราะแสดงออกในเสรีภาพในการแสดงออกนะคะ คนที่ถูกอุ้มหายแม้ว่าเขาจะหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ตามนะคะ สิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกายเป็นของเราจริงหรือเปล่า หรือมันรัฐจะกระทำย่ำยีกับร่างกายแล้วก็ชีวิตเรายังไงก็ได้ เทียนไม่อยากให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นกับใครอีกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือการที่รัฐธรรมนูญของเราในฐานะกฎหมายที่สูงสุดของประเทศนะคะ เรามาดูไปพร้อมกัน วรรคแรกนะคะ บุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในร่างกาย การจับและคุมขังบุคคลกระทำมิได้เว้นแต่มีคำสั่งหรือหมายของศาล หรือมีเหตุอย่างอื่นตามที่กฎหมายบัญญัตินะคะ ท่อนนี้ก็จำไว้ให้ชัดเจนนะคะ การค้นตัวบุคคลหรือการกระทำใดอันกระทบกระเทือนต่อสิทธิหรือเสรีภาพในชีวิตหรือร่างกายจะกระทำมิได้ เว้นแต่มีเหตุตามที่กฎหมายบัญญัตินะคะ ท่อนสุดท้าย การทรมานทารุณกรรมหรือการลงโทษด้วยวิธีการโหดร้ายหรือไร้มนุษยธรรมจะกระทำไม่ได้นะคะ ทีนี้ในพรบกฎหมายใหม่ที่เทียนเพิ่งเล่าไปนะคะ พรบทรมานอุ้มหายเราบัญญัติความผิดไว้สามฐานด้วยกันก็คือการทรมาน การปฏิบัติอย่างไร้มนุษยธรรม และการอุ้มหาย การละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือการกระทำอาชญากรรมโดยเจ้าหน้าที่รัฐสามรูปแบบกระทำไม่ได้เลยไม่ว่าด้วยสถานการณ์ใด สถานการณ์ฉุกเฉิน สงครามหรืออะไรก็ตาม ห้ามทำเด็ดขาดค่ะ ทีนี้กลับมาดูที่คำว่าเหตุอย่างอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติ กฎหมายอะไรบ้างที่มันมีปัญหา เมื่อกี้เล่าไปแล้ว สามจังหวัดมีอะไร รัฐประหารมีอะไร กฎอัยการศึก กฎอัยการศึกให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการคุมตัวพวกเราแบบที่เทียนเล่าไปอะค่ะ คือเอาไปเลย ไม่ต้องให้เทียนคุยกับทนาย ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น สิทธิเหล่านี้ภายใต้กฎหมายพิเศษไม่มี และในทางปฏิบัติเขามักจะไม่ให้สิทธิ์เหล่านี้นะคะ เว้นแต่มีเหตุตามที่กฎหมายบัญญัติ กฎหมายเรามีปัญหาไหมคะ <laughs> มีค่ะขอบคุณค่ะเห็นเห็นตรงกันนะคะ ส่วนวรรคสุดท้ายนะคะการทรมานทารุณกรรม โอเคสองคำนี้ตรงกับพรบเลยแต่ว่าจะกล่าวอย่างห้วนๆนะคะมีอันนึงที่หายไป ในวรรคสุดท้าย หายไปเหมือนคนเลยค่ะ ไม่มีพูดถึงเรื่องของการอุ้มหายในรัฐธรรมนูญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเรื่องของเทียนซึ่ง แค่เทียนโดนคนเดียวเทียนก็รู้สึกว่าบอบช้ำมากนะคะแต่ว่ามีคนโดนอยู่ทุกวันมีครอบครัวของผู้สูญหายที่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมยังไม่ได้รับการเยียวยา และไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีคนอื่นอีกไหม นะคะ ในฐานะของเทียนเองที่ประสบกับเรื่องราวเหล่านี้และในฐานะของคนที่ทำทำงานเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกในอนาคตเทียนจะขอเสนอไว้ตรงนี้สองข้อหลักๆนะคะ อันดับแรก การอุ้มหายต้องอยู่ในรัฐธรรมนูญด้วยค่ะห้ามกระทำกฎหมายสูงสุดของประเทศต้องเน้นย้ำว่าจะไม่เกิดการอุ้มหายจะไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐคนใด อีกนะคะ ข้อที่สองสำหรับเทียนนะคะคือการเพิ่มนิยามของการทรมานทารุณกรรม และอุ้มหายเข้าไปนะคะว่ามันมีความหมายว่ายังไงไม่อย่างนั้นบางคนไม่รู้นะคะว่าตัวเองโดนเจ้าหน้าที่ทรมานอยู่บางทีโดนเจ้าหน้าที่ตบหัวทีหนึ่งอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะนี่เป็นเข้าเข้าฐานความผิดทรมานทารุณกรรมแล้วก็ปฏิบัติที่โหดร้ายอย่างนี้นะคะ ข้อที่สามค่ะ เว้นแต่มีเหตุตามที่กฎหมายบัญญัติ อันนี้ไม่ควรมีค่ะขอเสนอให้ตัดไปเลยเพราะว่ามันเปิดช่องให้เจ้าหน้าที่รัฐกระทำกับคนอื่นและอ้างว่ามีกฎหมายบัญญัติรับรองไว้นะคะซึ่ง กฎหมายของบ้านเรา อย่างนั้นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนสุดท้ายแล้วนะคะเทียนก็ขอชวนทุกคนคิดอีกครั้งหนึ่งในโดยเฉพาะในเรื่องของกระบวนการการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่มีต่อเราทำยังไงให้เรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีทำยังไงให้เขาเคารพเกียรติเคารพศักดิ์ศรีของเรา ทั้งในการจับกุมควบคุมตัวไม่ต้องมีข้ออ้างอะไรอีก อยากชวนทุกคนคิดสำหรับมาตรานี้นะคะแล้วก็ขอชวนพิธีกรมาร่วมกันทำไปพร้อมๆกันแล้วก็เผื่อเทียนจะได้ ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะว่ามาตรานี้เนี่ยถ้าจะให้ดีให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเราจะต้องทำยังไงค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณเทียนขอบคุณสำหรับเรื่องเล่าเมื่อกี้ที่เล่าให้กับพวกเราฟังนะคะซึ่ง มาได้ข้อสรุปอย่างนี้อย่างหนึ่งว่า เราจะ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ยจริงๆมันต้องเริ่มจากการที่เรารู้สึกปลอดภัยมากพอที่จะใช้เสรีภาพของเราเนาะใช่ไหม เพราะถ้าไม่งั้นเราจะเออมันจะไปเริ่มมีเกียรติมีศักดิ์ศรียังไงนะแค่รู้สึกปลอดภัยในการใช้เสรีภาพยังทำไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ทำไปแล้วก็ต้องกลัวนั่นกลัวนี่เนาะทีนี้ถ้าวนกลับมาที่มาตรา ยี่สิบแปด ค่ะคุณเทียนบุคคลย่อมมีเสรีภาพมีสิทธิเสรีภาพเมื่อกี้คุณเทียนได้พูดถึงข้อเสนอในการตัดไปแล้วแต่เรามาขีดด้วยกันเลยค่ะ
โอเค
เอาอะไรออกบ้าง
เอาบรรทัดนี้ไปเลยค่ะหรือมีเหตุอย่างอื่นตัด
อ่า
ใครดี หลายๆมาตรานอกจากไม่ใช่แค่เรื่องนี้จะมีคำว่าเว้นแต่ตลอดเนาะก็ชวนทุกคนคิดว่าไอ้ข้อยกเว้นแม้แค่ประโยคเดียวเนี่ยมัน เปิดช่องให้เราสูญเสียสิทธิเสรีภาพอะไรไปมากมายนะคะก็เ
อืม
ค่ะ
ป็นสิ่งที่แต่ตรงนี้ก็อาจจะต้อง ถ้าเกิดเราคุยกับเขาเนี่ยเขาจะอ้างแล้วว่าอ้าวแล้วเราจะจับใครได้ค่ะเราก็จับใครไม่ได้เลยเออบางทีอาจจะต้องมีนักกฎหมายอยู่แถวนี้ไหมคะ
อา
มีนักกฎหมายอยู่แถวนี้ไหมคะ
มีไหมครับ?
เลิกเป็นแล้ว
เลิกไปเลยครับ
<laughs> มีคนตะโกนบอกว่าเลิกเป็นแล้วครับ
เหรองั้นเราก็ขีดอะไร
เลิกเป็นแล้วครับ
ลบไปทั้งมาตราเลยแล้วกันได้ไหมเราก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
อืม เออ คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องพูดตรงๆว่าเอ่อเอ่อการคุ้มครองเนาะสิทธิและเสรีภาพเนี่ยมันไม่ควรมีข้อแม้ค่ะทุกคน
เออ อืม
คือการกำหนดการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพในความปกติอ่ะ กำหนดให้แล้วอยู่ดีๆก็มาเว้นแต่อย่างเงี้ยมันแปลกๆไหมคะมันก็แปลกๆอยู่นะคะ
อืมใช่
ซึ่ง สิทธิและเสรีภาพจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่รัฐควรจะต้องปกป้องคุ้มครองให้กับพวกเราในสังคมรัฐธรรมนูญแต่อันนี้มันดันมีเว้นแต่มานะคะ
อืม
ซึ่ง การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพไม่ควรมีข้อแม้
อาครับผม
ไม่ควรมีข้อแม้ไอ้วรรคเว้นแต่เนี่ยตัดออกไปเลยตัดออกไปเลยนะคะทีนี้มันมีส่วนอื่นที่กระทบอีกไหมคะที่มันควรจะต้องตัดออกอีก
ไปแล้ว ครับ
อันนี้คล้ายๆกันแต่ว่าตรงนี้เทียนเน้นไปเมื่อกี้ว่าเพิ่มเรื่องอุ้มหายเนาะ
อา
และ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาชอบเขียนว่าเว้นแต่เนี่ยเพื่อเปิดช่องให้เขาทำได้เนี่ยจริงๆเราควรเขียนเข้าไปได้เหมือนกันนะคะว่าจะกระทำมิได้
ค่ะ
อา
เป็น
เพราะฉะนั้นอย่างเช่นวรรคนี้ค่ะทุกอย่างเหล่านี้จะกระทำมิได้ไม่ว่าในสถานการณ์ใด
เออ
ค่ะ
เป็นการประกันนะคะคือไอ้วรรคที่ว่าจะกระทำไม่ได้เนี่ยเนี่ยคือการคุ้มครองเนี่ยคือข้อความของการคุ้มครอง
เออ อืม
มีไว้มีไว้ได้นะคะแต่การคุ้มครองไม่ควรมีข้อแม้ไง
ใช่
เออ
ข้อแม้ที่ไม่ชัดเจนอย่างงี้ด้วย
ข้อแม้ที่ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ
เออกฎหมายไหนอะ หมายของศาล
เออ
เหตุอย่างอื่นกฎหมาย มันต้องเขียนให้มันชัด ใช่ไหมครับ
ใช่
อา
จะต้องเขียนให้มันชัดนะคะ
ชัดเออ
นอกจากการตัดข้อแม้ออกการเพิ่มการอุ้มหายเข้าไปและการประกันว่ารัฐจะต้องเอ่อเอ่ออำนวยให้เกิดขึ้นเนี่ยมันมีส่วนอื่นอีกไหมคะที่เราสามารถทำได้
อืมจริงๆอ่ะตอนที่ได้รับบรีฟเรื่องนี้มาจากทีมนะคะอยากจะพูดถึงหมวดสามทั้งหมดเลยเนาะเรื่องสิทธิและเสรีภาพอะค่ะ
ค่ะ
ก็ มันจะมีคำว่าปวงชนชาวไทยอยู่ในหมวดนี้อยู่เนาะ
อา
อืม
จริงๆแล้วทรมานอุ้มหายหรือว่าปฏิบัติอย่างไร้มนุษยธรรมไม่ควรเกิดกับมนุษย์คนไหนไม่ว่าจะชาติไหนนะคะ คำว่าปวงชนชาวไทยเนี่ยจริงๆ เปลี่ยนเป็นคนทุกคนหรืออะไรแบบนี้ได้ก็น่าจะดีค่ะเพราะเรามีพี่น้องที่เป็น
เออ
ชาวต่างชาติเนาะแรงงานชาวกัมพูชา ชาวลาว ชาวพม่า แล้วก็เวียดนามนะคะ คนเหล่านี้เป็นผู้ที่ถูกทรมานมากกลุ่มหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าปวงชนชาวไทย ในรัฐธรรมนูญควรจะขยายไปถึงมนุษย์และคนทุกคนเนี่ยแหละค่ะ
อืม
อืมอืมเพราะว่าสิทธิในเนื้อตัวร่างกายเนาะควรคนทุกคนควรจะต้องได้รับการคุ้มครองอย่างเท่าเทียมกัน
ครับ
นะคะเออ หน้าตาของรัฐธรรมนูญค่ะอย่างที่บอกไปอย่างที่เราแก้มาทั้งวันนะคะไม่ว่าจะมาตราไหนเราก็สามารถแก้ได้
ใช่
เราสามารถฝันถึงการเขียนใหม่ได้นะคะ
ถูกต้องครับ
และในมาตรา ยี่สิบแปด นี้ที่คุณเทียนได้เล่าให้ฟังก็เออเห็นแล้วว่ามันเพิ่มได้มันตัดออกได้มันเปลี่ยนคำนิยามใหม่ได้นะคะ
ใช่
แต่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี จะเริ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราจำเป็นจะต้อง
ปลอดภัย
ปลอดภัยพอที่จะใช้เสรีภาพและเราจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อเรามีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะทุกคน
ใช่
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้นะคะซึ่งต้องเป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เราสามารถเขียนใหม่ได้ทั้งฉบับเนาะแล้วก็มีสสรมาจากการเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่พวกเราได้มีส่วนร่วมเข้าไปตรวจดูตรวจสอบเนื้อหาได้เข้าไปร่วมเขียนนะคะ
อืม อืม ใช่
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเทียนจาก ซี อาร์ ซี เอฟ มากๆเลยนะคะซึ่ง เข้าใจว่าในช่วงตอนท้ายเนี่ยคุณเทียนจะมีกิจกรรมที่จะพาพวกเราทำเล็กน้อย
เล็กน้อย ใช่
ค่ะก็ กิจกรรมอาจจะไม่ได้ว้าวอะไรมาก แต่ว่า ในช่วงท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะชวนทุกคนที่นั่งฟังอยู่ที่นี่ทุกคนทั้งที่อยู่ตรงลานตรงกลางแล้วก็ที่บูธด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนร่วมกันยืนเป็นเพื่อนเทียนหน่อยนะคะ ช่วยกันยืนนิดนึงนะคะ จะชวนให้ทุกคน คิดถึง ใบหน้าอย่างที่อยู่บนเสื้อยืดของเทียนตรงนี้นะคะพี่ต้าวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่ใช่แค่พี่ต้าวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะคะเทียนพูดอย่างนี้ในนามที่ในฐานะที่เคยใกล้ชิดกับพี่ต้าและทำงานให้ เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพี่ต้านะคะ มีคนอีกรายชื่ออีกร้อยรายชื่อและอีกหลายชื่อที่ไม่ได้ถูกจดบันทึกเอาไว้ในประเทศไทยนะคะที่ สูญหาย มีคนอีกจำนวนมากนะคะที่ถูกทำร้ายถูกทรมานถูกปฏิบัติอย่างไร้มนุษยธรรมหรือถูกสังหารนอกกระบวนการยุติธรรม มีครอบครัว คนต่างๆที่ คิดถึงคนที่เขารักอยู่ในทุกๆวันนี้นะคะ จะขอเวลาหนึ่งนาทีเพื่อจดจำเขานะคะ ความยุติธรรมเกียรติและศักดิ์ศรีของพวกเรา แม้ว่ารัฐจะไม่ได้ให้เราไม่ได้เคารพ ซ้ำยังมากระทำย่ำยี เกียรติและศักดิ์ศรีของเรา แต่สิ่งที่เราทำได้นะคะคือ จดจำ ไปก่อนนะคะ จำไว้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกๆคนที่ไม่ได้อยู่ไม่ไม่ได้มีโอกาสไม่ได้มีสิทธิ์มาอยู่ที่นี่กับ ทุกคนตรงนี้นะคะ เทียนจะขอขอบคุณทุกๆคนมากที่ร่วมกันยืนแล้วก็ฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสมาพูดในครั้งนี้นะคะ สุดท้ายนี้เทียนอยากจะขอกล่าวปิด ซึ่งจะเป็นคำจะขอเอาคำพูดของพี่ต้าวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาเคยโพสต์ใน Facebook ของเขาเองมากล่าวอีกครั้ง นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันสิบเก้า นะคะ พี่ต้าโพสต์ไว้ ขอแสดงความยินดีกับทุกพรรคการเมืองที่ได้รับโอกาสจากประชาชนทุกพรรคทุกพรรคนะครับ แม้จะแอบงอนและกังขาในกติกาอยู่บ้างก็เหอะ ใช่แล้วครับ ประเทศไทยต้องเดินหน้า ประเทศเราควรมีความสงบสุข แต่ต้องไม่ลืมที่จะแก้ไขความผิดพลาดในอดีต นำคนผิดมาลงโทษ และคืนความยุติธรรมให้ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบด้วย พวกเรานั้นแตกต่างกัน แต่เราก็อยู่กับอยู่ร่วมกันได้ในระบอบประชาธิปไตย การมีมิตรสหายเดินไปสู่จุดมุ่งหมาย ย่อมดีกว่าการพยายามเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมาย แต่เต็มไปด้วยศัตรูสองข้างทาง จนพวกเราล้มตายกันไปก่อน การเมืองไม่มีวันจบ แต่เราเป็นมนุษย์ มีเพื่อน มีสังคมที่รักประชาธิปไตย มีจิตใจแน่วแน่ แต่พวกเราต้องไม่ลืมความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ของพวกเราทุกคน พักผ่อนหย่อนใจกันบ้างนะครับ เป็นห่วง แด่มิตรสหายทุกๆท่าน เราจะพบกันเมื่อประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยครับ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ